เค้กมันม่วงหน้าแตกกันนะคะ ก็ส่วนผสมจะมีสองส่วนนะคะ อันนี้คือส่วนตัวเค้กนะคะ แล้วนี่ก็คือส่วนตัวแป้งแป้งก็แป้งเชื้อก็จะมีแป้งเค้กนะคะ ตัวยีสต์นะคะ แล้วก็ กะทินะคะ แล้วก็จะแบ่งเอาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูส่วนที่เป็นเค้กนะคะ ส่วนเป็นเค้กก็มีแป้งเค้ก มีมันม่วงที่นึ่งสุกแล้วนะคะ เย็นแล้วนะคะ เกลือ กลิ่นวานิลา ผงฟู ตัวยีสต์แห้ง ตัวยีสต์แห้ง ก็ตัวหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวยีสต์แห้งตรงตรงนี้นะคะ แต่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ให้หาดู ได้ตามร้าน เบเกอรี่ทั่วไป หรือว่าถ้าใครอยู่ ยู เอส ที่ Walmart ก็มีขายนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ไข่สองฟองนะคะ แยกนะคะ ไข่แดงกับไข่ขาวแยกนะคะ แล้วก็ผง ทาทาค่ะ นี่ค่ะ นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนแรกก็คือจะต้อง เอ่อเอาหมักตัวแป้งแป้งเชื้อไว้ก่อนนะคะ ตัวแป้งเชื้อเนี่ย ตัวยีสต์เนี่ยเขาชอบ เอ่อ ถ้าเราจะให้แป้งเชื้อตัวยีสต์ทำงานดี ต้องโดนน้ำอุ่นนะคะ แต่ทีเนี้ยเราไม่มีน้ำอุ่น เราจะไม่ใส่น้ำอุ่น เราจะใส่กะทิ จะทำไงให้กะทิร้อนก็ต้องเอาไปอุ่นนะคะ เราไปอุ่นให้กะทิร้อนเฉยๆนะคะ ไม่แตกมันนะคะ ให้แค่อุ่นนะคะ มาดูกันค่ะ หัวกะทินะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อุ่นให้ร้อน แล้วก็คน อย่าให้หัวกะทิแตกนะคะ คนไปเรื่อยๆ แค่ให้เขาร้อน แค่ให้เขาอุ่นนะคะ ไม่ต้องถึงกับร้อนจัด ไม่ต้องถึงกับเดือดนะคะ จะรู้ได้ไง อ่ะ เดี๋ยวเราคนไปสักพักหนึ่ง แล้วเราก็พักไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นเป็นฟองขึ้นมาแบบเล็กๆเล็กๆอะค่ะ แล้วเราก็จะ ก็คือใช้ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาดูค่ะ รอสักพักหนึ่งนะคะ ใกล้จะใช้ได้แล้วนะคะ เราใช้ไฟกลางนะคะ เราจะใช้ไฟไม่แรงมากนะคะ แล้วก็ แต่พอเขาร้อน ได้ที่ นะคะ กะทิอุ่นแล้วนะคะ ใส่ยีสต์ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เราพักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วแล้วเราค่อยเอาแป้งมาใส่กันค่ะ เราผสมเข้ากันได้แล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาแป้งลงไปผสมในนี้ค่ะ แป้งนะคะ คนให้เข้ากัน นะคะ แล้วเราก็จะพักเอาไว้ นี่หน้าตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาพลาสติกแรปนะคะ ปิดไว้นะคะ แล้วก็พักเข้าไว้ค่ะ สักพักหนึ่งเราตอนที่เราก็จะไปผสมแป้งเค้กกันค่ะ เรามาทำการตีไข่ขาวกันก่อนนะคะ สิ่งแรกก็คือไข่ขาวเอาใส่โถนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ไปเลย นะคะ แล้วก็ผงทาทานะคะ แล้วก็ทำการตีค่ะให้เข้ากัน น้ำตาลทรายละเอียดดีแล้วนะคะ ก็พักเอาไว้นะคะ แป้งเค้กนะคะ ก็ใส่มันลงไป แล้วก็ตามด้วยกะทินะคะ กะทิครึ่งถ้วยตวงนะคะ มันครึ่งถ้วยตวงนะ แล้วก็ เกลือนะคะ ผงเอ่อน้ำ เอ่อวะ วานิลานะคะ ก็ตีให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยไข่แดงเลยค่ะ ตาหลังจากที่ นวดมาได้เต็มที่แล้วนะคะ ตีเขาเข้ากันได้ประมาณนี้แล้วนะคะ คราวนี้ก็ถึงเวลาใส่แป้งแล้วค่ะ ก็เอาแป้งมาร่อนค่ะ แป้งเค้กนะคะ เศษสามส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ ผงฟูค่ะ ใส่รวมกันเลย แล้วก็ร่อนให้เข้ากันค่ะ ร่อนเลยค่ะ นะฮะ ร่อนหมดแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาคนให้เข้ากันค่ะ อ่า ค่อยๆคนนะคะ ไม่ต้องคนแรงนะคะ ค่อยๆคนไป เคล็ดที่ไม่ลับก็คือเราคนไปทางเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ คนเนื้อแป้งไปทางเดียวกัน นะคะ ช่วงนี้ เราก็จะเอา พอเขาเข้ากันสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เราก็จะเอาแป้งเอาไข่ขาวที่เราตีไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เราพักไว้นะคะ มาใส่ค่ะ สีเริ่มสวยแล้วนะ สีสวยจังเลย เราขอคนสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เข้ากันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอาไข่ขาวกับน้ำตาลที่เราตีเมื่อกี้ค่ะ ใส่ไปทีละหน่อยกันค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เนื้อแป้งเขาจะได้เบาค่ะ เวลาไปนึ่งเราจะฟูสวยค่ะ ใส่ลงไป ทำอย่างนี้ค่ะ จนหมดนะคะ เดี๋ยวอ้อยขอทำไปเรื่อยๆก่อนนะ นะคะ คนไปทางเดียวกันนะคะ อ่า เราไม่ต้องใช้เครื่องตีนะคะ ใช้มือคนเอาค่ะ เบาๆ ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องแบบแรงนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆคนให้เขาเข้ากัน นะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ใช้พายนั่นแหละค่ะ คนไปเรื่อยๆ มองเห็นไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวอ้อยขอคนสักพักก่อนนะ ขอ ขอใส่ให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เรามาดูทีนี้แป้งที่เราพักไว้ครั้งแรกนะคะ แป้งตัวแป้งเชื้อนะคะ ทำให้ มาดูกันค่ะเนี่ยว่าเขาพองขนาดไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ เราก็จะตักใส่ นะคะ ใส่ไปในนี้ค่ะ ตักทีละหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่หมด ไม่ต้องใส่ทีเดียวนะคะ ค่อยๆใส่ไป แล้วก็คน เหมือนเมื่อกี้ค่ะ คนไปทางเดียวกัน ทำเหมือนกันนะคะ ทำแบบนี้ไปจนหมดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่อ้อยคนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขอคนไปสักพักก่อนค่ะ คนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ นะคะ เป็นเนื้อเค้กแล้วนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทำการหยอดกันค่ะ ทำหยอดหยอดใส่ แล้วก็นึ่งกันค่ะ เราไม่อบนะคะ เรานึ่งค่ะ เนื้อนุ่มมากเลย โอเค แล้วเราก็เอามาหยอด ใส่ พิมพ์ที่เราต้องการจะทำนะคะ ใครมีพิมพ์อะไรก็จัดเลยค่ะ ก็จะใช้พิมพ์มันนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะเกินไปนะคะ เอาแค่พออย่างเงี้ย เพราะเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาอีกค่ะ เหมือนขนมถ้วยฟูอะค่ะ ถ้าใครมีถุงใช้บีบแบบของอ้อยที่ใช้บีบแบบฟักทองก็ได้นะคะ เราใส่ถุงแล้วบีบเอาก็ได้ค่ะ ง่ายดีเหมือนกัน แต่วันนี้อ้อยขี้เกียจ ถามว่ามีไอตัวนี้ตักก็ใช้ตะพิใช้ตะหลิวตักเอาก็ได้ นะคะ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกันค่ะ รอช่วงก่อนที่จะนึ่ง เราเปิดไฟของซึ้งนะคะ ให้เดือดร้อน ร้อนจัดนะคะ ก่อนที่จะเอาขนมเราไปนึ่งนะคะ เดือดมากแล้วนะคะ เปิดมาควันฟุ้งเลย เอาขนมของเราใส่ได้เลยค่ะ นึ่งเลยค่ะ อย่าให้ติดกันมากนะคะ ให้มีช่องลมนะคะ เพราะว่าอากาศไอน้ำก็จะได้ขึ้นมา ความร้อนจะได้ร้อนทั่วถึงนะคะ นะคะ นี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เขานึ่งเสร็จแล้วนะ มาดูหน้าตากันค่ะ แตกสวยดีค่ะ กำลังสวยเลย โอ้ แตกค่ะ สวยงาม เรามาเช็คข้างในกันค่ะว่าข้างในเขาจะเป็นยังไงบ้าง ขออ้อยขอยกใส่จานก่อนนะ ใส่จานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะ แกะดูข้างในค่ะว่าเปิดดูข้างในนะคะว่าข้างในเขาจะเป็นยังไงบ้าง เราต้องขอวางแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวอ้อยเปิดแกะให้ดูค่ะ นุ่มมากเลยค่ะ สวยอะ นุ่ม นะคะ โอ้ร้อน นุ่มมาก อู้ร้อน <laughs> นุ่มดีอ่ะ โอเคนะคะ